只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ท่องประจิม มู่หลงเป๋าติ่งปลายตามองสายฟ้าฟาดบนฝักดาบ ออกจะผิดคาด แม้วิชายุทธไพศาล วิชานอกรีตก็เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วน ทว่าไม่ว่าศาสตร์วิชาใด ขอเพียงมีความใกล้เคียงผู้ฝึกปราณ ล้วนถือว่าชั้นสูง เด็กหนุ่มและเด็กสาวคู่นั้นยิ่งคุ้นเคยเรื่องแบบนี้ไม่มีใดเกิน เป่ยหมั่งมีปรมาจารย์ผู้ฝึกปราณที่เชี่ยวชาญการเก็บเกี่ยวสายฟ้า ทั้งสองต่างสุมหัวกระซิบกระซาบ โดยเฉพาะเด็กสาวจอมตะกละ ถึงกับจ้องก้าวสายฟ้าม่วงของแท้ของจริงเขม็ง หากนางได้กลืนสายฟ้าลงทอง หล่อเลี้ยงสักไม่กี่ปี ถึงตอนนั้นคงอัดเจ้าอ้วนข้างตัวนี่ได้แล้ว หงจิ้งเหยียนสีหน้าตึงอยู่ตลอดเวลา เขตขั้นมรรคายุทธสูงอย่างเขา ไม่มีอันใดมากไปกว่า ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ดาบผลข้ามแม่น้ำออกจากฝักมาอยู่ในมือซ้ายของสีเฟิ่งเหนียน ความเร็วฉับไวยิ่ง ก้าวสายฟ้าและแปลปราบเวียนวน แสงม่วงเจิดจรัสกระจ่างตา ชงเหลียงไม่เกรงใจ ควบคุมทวนเหล็กที่สีเฟิ่งเหนียนโยนทิ้งกลับมา บัดนี้สองมือถือทวนเหล็กพร้อมต้านทานดาบออกจากฝัก หวดทวนแนวขวาง ปลายแหลมทวนหวังเล่นงานสีข้างสีเฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียนไม่เปลี่ยนจากบุกเป็นรับ คนเดินตามดาบ มันถูกผีสิงร่าง ปลายดาบพลันบิดเล็กน้อย ร่างพุ่งไปเบื้องหน้าหลายเฉีย สำแดงวิชาดาบหมุนที่ลี้ลับอัศจรรย์กว่ามือดาบทั่วไป ปลายแหลมทวนเล่นงานพลาดเป้า เบื้องหน้าชงเหลียงสว่างวาบ หยิบยืมพลังของทวนอักษรโค้ง ด้ามทวนหวดฟาดเป็นวงโค้ง ในสายตาคนนอก เห็นสีเฟิ่งเหนียนเดินตามดาบ อีกคนก็ไม่ยอมน้อยหน้า จึงเดินตามทวน แรกๆมู่หลงเป๋าติ่งมองอย่างนึกขัน ไม่เห็นดีในดาบหมุนของสีเฟิ่งเหนียน แต่หลังจากพิจารณา เห็นว่าดาบของสีเฟิ่งเหนียนเหมือนสับสนไร้กฎเกณฑ์ แต่กลับโจมตีได้ประจวบเหมาะพอดี แต่ละดาบผ่าลงห่างจากชงเหลียงสี่เชีย จึงมองอย่างอัศจรรย์แล้ว ชงเหลียงที่คอยหลบเลี่ยงไม่หยุด บัดนี้ขมวดคิ้วเคร่งเครียด มิใช่กลัดกลุ้มโมโห ที่เจ้าหมอนี่คิดแก้แค้นที่เขาใช้ทวนแทงหว่างคิ้ว แต่เพราะกวัดแกว่งดาบสเปะสปะอย่างเด็กน้อยแบบนี้ ไม่เคยได้ยินได้เห็นมาก่อน ชงเหลียงย่อมไม่รู้จักซ่งเนียนชิงมือกระบี่แห่งสากกระบี่ตงเยี่ย ซ่งเนียนชิง ท่องยุทธภพครั้งสุดท้ายพร้อมสิบสี่กระบี่สิบสี่กระบวนท่า ซ่งเนียนชิงในตอนนั้นใช้กระบี่ฉายกำแหง กระบี่เพียงเล่มเดียว สำแดงกระบวนท่าถือโคมฉายกำแหงมองแผ่นดินและเดินตามกระบี่เช่นนี้ เหมือนเด็กน้อยเพิ่งเริ่มฝึกกระบี่ ถือกระบี่หนักไม่ไหว แต่ยังฝืนถือพลางวิ่งตุปัดตุเป๋ ฝีเท้าว้าวุ่นสับสน สภาวะกระบี่บิดเบี้ยว วิ่งโงนเงียนไปมาถึงตรงหน้าลั่วหยาง สีเฟื่องเหนียนสำแดงดาบหมุน ควบคุมก้าวกระบี่เหินแฝงสายฟ้าม่วง ก่อตัวเป็นค่ายล้อมชงเหลียงไว้ตรงกลาง ไม่สนใจว่าชงเหลียงจะรับมืออย่างไร มือหนึ่งตบเปปะไร้รูปแบบสับสนอลหม่าน เป็นเพลงคุยสิบแปดจังหวะ ของเสียซ่งกวนนักพิณหญิงตาบอด ดีดนิ้วใส่ดาบพลข้ามแม่น้ำ โดยศาสตร์ลับกระบี่ดัชนี ชี้ภูผาภูผาถมสมุทรของผู้ฝึกปราณที่สำแดงเหนือทะเลสาบของเคหาสน์เยือเยียน กระบี่ยันมากมายที่ร่วงตกบนพื้นจัตุรัส พลันเด้งขึ้นราวมีชีวิต พุ่งทะยานเลี้ยวลด แทงพรวดใส่ชงเหลียง สามศาสตร์ที่ลอบศึกษา จากซ่งเนียนชิง เสียซ่งกวน และผู้ฝึกปราณสำนักกวนอิมหนันไห่ แม้ดูแล้วคนละทิศละทาง แต่เมื่อหลอมในเตาเดียวกันแล้ว กลับคล้ายมหาปรมาจารย์ทรงพลัง ดังพยัคฆ์เขมือบหมื่นลี มู่หลงเป๋าติ่ง ยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา น่าดูและใช้การได้จริง แต่ว่าสับสนอลหม่านไปสักหน่อย ยังห่างจากหวนคืนแก่นแท้อยู่บ้าง ชงเหลียงรับมือพลวัน เพลงคุยสิบแปดจังหวะนั้นยังพอรับมือได้ ส่วนกระบี่ยันสิบกว่าเล่ม ที่ไม่รู้ว่าสีเฟื่องเหนียนควบคุมได้อย่างไร ก็รับมือได้อย่างปราดเปรียว หากเป็นเมื่อก่อน โดยพรสวรรค์ยากพบเห็นของชงเหลียงคงไม่ต้องหลบเลี่ยง แต่ครั้งนี้กลัวว่าไม่หลบจะหลงกล แต่กระบี่เหินห่อหุ้มด้วยสายฟ้าม่วง เปี่ยมรังสีฆ่าฟันเก้าชนิด นี่ต่างหากคือไม้ตาย สองมือชงเหลียงกำทวนที่ถูกสายฟ้าม่วงเฉือนปลายแหลมออกไปแล้ว นับตั้งแต่ดาบออกจากมือซ้ายของเจ้าหนุ่มนั่น จนถึงตอนนี้ ชงเหลียงยังไม่อาจโต้คืนได้แม้แต่ครั้งเดียว ทำให้ชงเหลียงเดือดดาลอย่างแท้จริง ที่ชงเหลียงแซงไว้ไมตรีให้ก่อนหน้า นอกจากคิดหยามฟานอ๋องหนุ่มแล้ว ยังเพราะขัดตาที่เจ้าหนุ่มนั่นฝึกดาบ พกดาบแต่ไม่ยอมให้ดาบออกจากฝัก บังอาจวางมาดใส่ข้าชงเหลียง บัดนี้ถึงทราบว่าที่ฟานอ๋องหนุ่มศึกษาผสมปนเปกัน ไม่แพ้ชงเหลียงแม้แต่น้อย ดาบออกจากฝักแล้วยิ่งมีอานุภาพ ชงเหลียงต้องเก็บสายตาดูแคลน ถือว่าสีเฟื่องเหนียนเป็นคู่ต่อกรที่สู้สุดกำลังด้วยได้ สีเฟื่องเหนียน ซึ่งยืนห่างไปห้าจ้างสำแดงกระบวนท่าไม่หยุด นอกจากกระบี่เหินครอบคลุมด้วยสายฟ้าม่วงอันเป็นกระบวนท่าสังหารแล้ว ย่อมมีกระบวนท่าก้นหีบอยู่อย่างแน่นอน ชงเหลียงคาดเดาว่า ต้องเป็นดาบเล่มที่สองที่แขวนตรงเอวข้างขวา ชงเหลียงได้ยินมาว่า สีเฟื่องเหนียนลูกศิษย์ของหลี่ชุนกังผู้นี้ หล่อเลี้ยงดาบด้วยวิธีหล่อเลี้ยงเจด สังหารจอมมารมังหลากสีสมุนของทั่วป่าชุนสุนด้วยดาบแขนเสื้อ ชงเหลียงรับมือกระบี่ยันที่จู่โจมเข้ามาอย่างไร้จังหวะ แน่นอนว่ายังมีค่ายกระบี่สายฟ้าม่วงที่ยากรับมือ สีเฟิ่งเหนียนออกกระบวนท่า ชงเหลียงรับมือ ดูคล้ายซ้ำไปซ้ำมายืดเยื้อยาวนาน แต่อันที่จริง เวลาผ่านไปเพียงชั่วพริบตาเท่านั้น กระบี่ยันแตกหักร่วงตกพื้นทั้งหมดแล้ว ทวนเหล็กของชงเหลียงก็ถูกเฉือนไปเกินครึ่งจนเหลือความยาวพอๆกับดาบยาว เคราะห์ดีที่ชงเหลียงมีพรสวรรค์สูงยิ่ง สูงจนไม่ว่าศึกษาสิ่งใด ก็ได้ดีกว่ายอดฝีมือคนอื่นๆศึกษาวิเคราะห์มาทั้งชีวิต ทวนเหล็กหักสะบั้นอยู่ในมือ ใช้โจมตีกระบี่เหินสายฟ้าม่วง เสียงกระทบดังกังวาน นอกจวนราชันมังกรยังได้ยินชัดเจน ทุกครั้งที่อาวุธชนกระแทกกัน ชงเหลียงก็ได้ความรู้จากการปะทะทุกครั้ง เมื่อมือขวาของสีเฟิ่งเหนียน กดลงบนด้ามดาบที่แขวนตรงวางเอวด้านขวา รูม่านตาของชงเหลียงก็หดตัว รู้ว่าดาบมือขวาจะออกจากฝักมาปรากฏตัวต่อโลกล่าแล้ว มู่หลงเป๋าติ่งและหงจิ้งเหยียนแทบจะถอนหายใจแผ่วเบาพร้อมกัน สีเฟิ่งเหนียน กำด้ามดาบปักเหมันไว้แน่นอย่างแท้จริง แต่ที่ลงมือกลับไม่ใช่ปักเหมัน แต่เป็นดาบผลข้ามแม่น้ำไร้ฝักต่างหาก ง่ามมือฉีกขาดโลหิตสดหลั่งรินเพียงพอให้เห็นถึงความรวดเร็วฉับไวของผลข้ามแม่น้ำ เร็วเสียจนกระทั่งสีเฟิ่งเหนียนผู้กุมดาบแทบไม่อาจควบคุมไว้ได้โดยสิ้นเชิง ตอนนั้นผู้เฒ่าสุยเสียกู่ไปเมืองอูตี้พร้อมฝักกระบี่ชุนชิว ทิ้งกระบี่ไว้กับสีเฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียนเคยให้อินนักฆ่าเดียนตายนำกระบี่ชุนชิวไปเมืองอูตี้ ขอร้องให้ปรมาจารย์สุยเสียกู่ ทิ้งเจตกระบี่สายหนึ่งไว้บนตัวกระบี่ แล้วให้อินนักฆ่าเดียนตายนำดาบกลับมาคืนสีเฟิ่งเหนียน เมื่อผู้เฒ่าสุยเข้าเมืองอูตี้แล้ว ขอยืมกระบี่ ก็ควบคุมกระบี่ชุนชิวที่อยู่กับสีเฟิ่งเหนียนคืนฝักได้ทันที นอกเมืองเสินอู่ เมื่อสีเฟิ่งเหนียนต่อสู้กับหานเตียวซื่อมนุษย์วิลา กระบี่ชุนชิวจ่อซวงอกหานเตียวซื่อ ทันทีที่สุยเสียกู่ ซึ่งอยู่ที่เมืองอูตี้เอ่ยปากขอยืมกระบี่ กระบี่พลันทะยานทะลุร่างหานเตียวซื่อ ลอยออกไปพันหลี คืนสู่ฝักกระบี่ที่อยู่กับสุยเสียกู่ แต่คราวนี้ ดาบหมุนและวิธีเดินตามกระบี่ถือโคมฉายกำแหงมองแผ่นดินของซ่งเนียนชิงเป็นเพียงการตบตา สีเฟิ่งเหนียนทำไปเพื่อ ปูทางให้ดาบพลข้ามแม่น้ำคืนสู่ฝัก ดาบหวนคืนฝักครั้งนี้ แทงทะลุทรวงอกจอมมารฉงเหลียง ไม่ถึงขั้นทำให้เขาเสียชีวิตขาที ฉงเหลียงพุ่งชนกำแพงจวนจนพังทลายก่อนหลบหนี สีเฟิ่งเหนียนไม่ไล่ล่า เขามองจารชนเป่ยเหลียงที่พลีชีพให้ นับว่าแก้แค้นให้ชายชราผู้นี้แล้ว มู่หลงเป๋าติ่งเอ่ยอย่างเสียดาย เดิมทีด้วยความสามารถของชงเหลียง หากต่อสู้สุดกำลังเสียตั้งแต่แรก ไหนเลยจะตกอยู่ในสภาพอนาถสุดฐานทนเช่นนี้ พรสวรรค์เขาสูงยิ่ง มากกว่าลั่วหยางเสียอีก เป็นคนหนึ่งที่บรรลุดัชนีอัศจรรย์ได้รวดเร็วที่สุด ถึงขั้นเร็วกว่าหลี่ฉุนกังของหลี่หยาง ชงเหลียงตรวจจับได้ถึงความคับขันอันตราย ก่อนดาบคืนฝักนั่นจะทะลวงอก ถึงได้ไม่ตกตายคาที่ ที่โชคร้ายก็คือ หลบหนึ่งดาบนี้พ้นก็จริง แต่ก็หลบหลิวเหยียนปิงที่มาพร้อมทวนบัดดลไม่พ้น หงจิ้งเหยียนลังเลไปครู่หนึ่ง คิดจะสาวเท้าออก มู่หลงเป๋าติ่งเอ่ยดักทาง คิดดีแล้วหรือ คิดช่วยชีวิตชงเหลียงจากมือหลิวเหยียนปิง จะได้ไปขอความชอบจากพี่สาวขาเหรอ อย่าได้เสียใจทีหลังเชียว หงจิ้งเหยียนถามกลับ หงจิ้งเหยียนปิดบังเรื่องที่ผู้ทำรงอาญาสิทธิ์ลอบลงใต้ไม่ให้ฝ่าบาทรู้ได้ แต่ท่านไม่อาจรอให้ข้าวางแผนแล้วค่อยลงมือหรือ มู่หลงเป๋าติ่งไม่พูดไม่จา เพียงแค่ส่ายหน้า ทั้งคู่แยกไปคนละทางทั้งอย่างนี้ เมื่อหงจิ้งเหยียนออกจากจวนราชันมังกร มู่หลงเป๋าติ่งก็เอ่ยพึมพำว่า ไม่กล้าเดิมพันครั้งใหญ่ จะชนะพนันครั้งใหญ่ได้อย่างไรเล่า เขาขึ้นเสียงสูง ยิ้มพลางเอ่ยกับสีเฟิ่งเหนียนว่า เกิงโล่จือผู้นี้ อย่าเห็นว่าตบะมคายุทธสูงส่ง อันที่จริงในสายตาอ๋องอย่างข้า ยังห่างจากเจ้ามากนัก เมื่อครู่ข้ายังรับปากให้เขาเป็นต้าอ๋องของราชสำนักเหนือใต้ร่วมกับเจ้า ตอนนี้ดูแล้วเป็นการลบหลู่เจ้าแล้ว สีเฟิงเหนียน สีเฟิงเหนียนสูดลมเข้า ดูดก้าวสายฟ้าม่วง และควบคุมกระแสปราณนำดาบพลข้ามแม่น้ำในฝักกลับมา สะบัดคราบโลหิตของชงเหลียงออกจากฝักดาบ ยิ้มพลางถามว่า หากมู่หลงเป๋าติ่งอย่างเจ้า เผชิญหน้ากับหนึ่งดาบนี้ ผลจะเป็นอย่างไร ระหว่างทั้งสองคน ไม่มีบรรยากาศเคร่งเครียดชักกระบี่ง้างเกาทัน มู่หลงเป๋าติ่ง นั่งลงบนขั้นบันไดอย่างเกียจคร้าน หัวร่อร่ากล่าวว่า อ๋องอย่างข้าคาดเดาถึงหนึ่งดาบนี้ได้ แต่ว่าเกินครึ่งคงหลบไม่พ้น ทว่าต่อให้ดาบนั้นแทงหน้าอกข้าเข้าจังๆ ก็แทงไม่ทะลุ ไม่ใช่ข้าดูแคลนเจ้า หวังเซียนจือและทั่วป่าผูซ่ามือเปล่านั้นย่อมทำได้ กระบี่ของเติ้งไท่เออก็ทำได้ ส่วนคนอื่นๆนั้น ความยากมีไม่น้อย อ๋อ จริงสิ ยังมีหลี่ตังซินอีกหนึ่ง ดังนั้น ต่อให้หงจิ้งเหยียนจะวิปลาสหันมาสังหารข้า ข้าก็ไม่เห็นเป็นเรื่องสำคัญ ค่อยๆหนีกลับไปเปยหมั่งก็ได้ สีเฟิงเหนียนถามว่า กระทั่งทวนบัดดลของหลิวเหยียนปิงก็ทำไม่ได้หรือ มู่หลงเป๋าติงขบคิดอย่างจริงจังคำรบหนึ่ง ประการแรก ข้าไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอย่างแท้จริงของเขา ประการที่สอง หากกล่าวว่าเขาทำไม่ได้ เจ้าก็คงคิดว่าข้าคุยโว สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า หลิวเหยียนปิงไม่สู้กับเจ้าย่อมมีคนสู้กับเจ้า มู่หลงเป๋าติงถามว่า ไม่มีทางคุยกันหรือ จะต้องฆ่าฆ่าฟันฟันให้ได้หรือ สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า ตอนสีเซียวยังอยู่คล้านจะแยแสพวกเจ้า ทั้งชีวิตข้าก็ไม่มีทางเจรจาตกลงทำการค้ากับเปยมัง มู่หลงเป๋าติ่งทำหน้าเสียดายเต็มประดา ลุกขึ้นยืนแล้วบิดขี้เกียจเอ่ยว่า ที่แท้เจ้าโง่เขลากว่าที่ข้าคิด สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า คำนี้ก็มอบคืนให้เจ้า หัวหน้างานข่าวกรองของชิงชาง แท้จริงแล้วคือเบี้ยที่เปยหมั่งจัดวางไว้ หลังจากรายงานข่าวเท็จแก่ไฉจิ้นเฉินแล้วก็หายตัวไป เขารายงานว่า สีเฟิ่งเหนียนเดินทางมายังพื้นที่ของราษฎรอพยพเพียงลำพัง เปยเหลียงไม่ได้เคลื่อนกำลังพลมากดดันทางชายแดน อันที่จริงรายงานแค่เพียงครึ่งเดียว ผู้ที่เข้ามาในพื้นที่ นอกจากสีเฟิ่งเหนียนแล้ว ยังมีทหารม้าและคนขี่ม้ามาอีกร่วมพัน เพียงแต่พลม้าสวมเกราะทำหน้าที่คุ้มกันมีเพียงร้อยนาย ที่เหลือแปดเก้าร้อยคนล้วนสวมจีวร หัวโล้นเลี่ยนโดดเด่นสะดุดตา ถึงกับเป็นขบวนหลวงจีนจาริกสู่ประจิมทิศ รถม้าในขบวนมีเพียงคันเดียว พยัคฆ์ดำตัวใหญ่วิ่งใกล้ๆรถม้า บางครั้งก็หยุดวิ่งหันหน้ามาคอยรถม้า ทหารม้าร้อยนายและม้าต่างสวมเกราะหนัก ต่อให้เป็นพื้นที่ของราษฎรอพยพ เพียงมองปราดเดียวก็รู้ว่า นี่คือทัพหลงเซียง ที่บทขยี้สามฐานที่มั่นสำคัญของเปยหมังเมื่อปีกลาย เปยเหลียง แต่ไรมาใกล้ชิดพุทธศาสนา โดยเฉพาะหลังจากราชวงศ์หลีหยางกำจัดพุทธแล้ว หลวงจีนภิกษุจำนวนนับไม่ถ้วน ต่างหนีภัยเข้ามายังเปยเหลียงเต้า จากนั้นเปยเหลียงอ๋องคนใหม่ออกประกาศว่า ให้หลวงจีนในเขตเหลียงโจวจาริกเข้าสู่พื้นที่ราษฎรอพยพเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนา พร้อมสัญญาให้ทัพอาชาเหล็กคอยอารักขาเดินทาง หลวงจีนต่างถิ่น ส่วนมากต่างกลัวว่าเพิ่งออกจากรังหมาป่าก็เข้าถ้ำเสือ จึงรอดูท่าที ดีที่เปยเหลียงอ๋องไม่สร้างความลำบากใจ ให้หลวงจีนหกร้อยรูปของเหลียงโจวจาริกสู่ประจิมทิศโดยไม่อาจปฏิเสธ แต่ยังมีหลวงจีนต่างถิ่นสามร้อยกว่ารูป จากโยโจหลิงโจและเหลียงโจ มีเจตจำนงว่า ข้าไม่ลงนรกผู้ใดเล่าลงนรก ขอจาริกไปด้วย หลวงจีนที่เลือกไม่จาริกไปทางตะวันตก เมื่อทราบว่า มีพยัคฆ์ดำที่เคยฟังเทศนาของฉีเสียนเจินเดินทางในขบวนด้วย ต่างรู้สึกเสียใจเสียดายในภายหลัง หลวงจีนหลายรูปที่พลาดโอกาสไปแล้ว บัดนี้คิดลอบเข้ามาในขบวน กลับถูกทหารม้าชายแดนไล่กลับเหลียงโจอย่างไม่ไว้หน้า หลังจากนักพจน์ชิงไหวจารชนเป่ยหมังที่แฝงตัวในอารามชิงหลงมานานปีถูกพลอินทรีสังหารแล้ว หลวงจีนหวงเติงก็กลายเป็นเจ้าอาวาสคนใหม่ของอารามชิงหลง คราวนี้เป่ยเหลียงอ๋องมีบัญชา ให้หลวงจีนเดินทางไปยังพื้นที่ราษฎรอพยพที่อยู่ทางตะวันตก หลวงจีนหวงเติงเป็นหลวงจีนกลุ่มแรกที่อาสาจาริกสู่ประจิม เป่ยเหลียงจึงให้เกียรติหลวงจีนหวงเติงเป็นพิเศษ อนุญาตให้เดินทางด้วยรถม้า แต่การเดินทางคราวนี้ หลวงจีนหวงเติงนั่งไม่เป็นสุข เนื่องเพราะภายในรถม้า มีน้องชายของเป่ยเหลียงอ๋องนั่งอยู่ด้วย สีหลงเซียงไม่ได้สวมชุดดำและเปลือยเท้าเหมือนที่เคยเป็นมา แต่สวมชุดเกราะสีแดงสดประหลาดพิสดารถึงที่สุด โผล่ให้เห็นเพียงสองตา รังสีฆ่าฟันแผ่ซ่านในห้องโดยสาร หลวงจีนหวงเติง ที่ได้รับการยกย่องว่าเปี่ยมรังสีพุทธะไปทางร่าง ช่างน่าเวทนานัก กว่าจะถึงชิงชางยังต้องเดินทางอีกสักระยะ เหยี่ยวตัวหนึ่งบินต่ำเวียนวนกลางอากาศ สีหลงเซี่ยงเมื่อได้ยินเสียง พลันลุกพรวดขึ้น แล้วออกจากรถม้า เริ่มวิ่งตะบึงอย่างบ้าคลั่ง ชุดเกราะแดงสดนี้วิ่งเป็นเส้นตรง ชนทุกอย่างที่ขวางหน้าในเมืองชิงชาง ก่อนเข้าสู่จวนราชันมังกรที่อยู่ทางตะวันตกสุด เขตขั้นวัชระ จะปะทะกับเขตขั้นวัชระ